คลิปนี้ก็จะมารีวิวเมาส์นะฮะ ซื้อมาใช้เองนะครับ ซื้อมาใช้เอง ก็ซื้อมาสองสี ก็มีสีชมพูนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ นี่ก็ลองใช้ไปเบื้องต้นแล้ว ลื่นนุ่มนะฮะ คลิกง่าย มาดูในส่วนของสีดำนะครับ มันก็จะไม่ค่อยกลืนนะ แทนที่จะเป็นแบบดำไปเลยนะครับ ก็จะเทา ไม่พอใจ แต่ในส่วนของสีชมพูเนี่ยเห็นปะก็มีสีชมพูเข้มและสีชมพูอ่อน อันนี้คือกลืนกันนะ มันกลืนกัน มาดูในส่วนของด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหม ที่ผมเจอประเด็นก็คือสัญลักษณ์นะครับ off แอล อี ดี on แล้วก็ on นะ ไม่ตรงกัน เออ เอาดิ เห็นปะชัดเจนเลย เดี๋ยวลูกศรชี้ให้ดูนะฮะ แต่เปิดใช้งานเนี่ยคือเหมือนกันนะ นี่เลื่อนมา on อันหนึ่ง นี่ on ก็จะปกติ นี่ก็ ข้อเสียนิดนึงนะครับ ก็คือปุ่มมันค่อนข้างลึกนะ มันน่าจะนูนขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ ปกติ on นะครับ อันล่างสุดก็ต้องเป็น off เหมือนกับฝั่งซ้ายมือนะ off on อันนี้คือถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนไปบนสุดเนี่ย มันก็จะเป็น แอล อี ดี on ก็จะมีหลายสีนะครับ ก็จะเลื่อนไป อย่างเงี้ยคือเลื่อนไม่ได้นะ ต้อง ต้องจิกเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็นี่ เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ปึ๊บ นี่ จิกเข้าไปหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ ก็ แอล อี ดี ก็จะวนไปนะครับ วนไป วนไป เห็นไหม ดังภาพ แต่ที่กลมกลืนสุดคือสีชมพูนะ คิดไม่ผิดที่สั่งมาสองอัน แม่งสวยจริง มันนวลนวลอย่างเงี้ย เห็นปะ นี่ถ้าเกิดเราเลือกหมวดบนสุดนะ หมวดบนสุด ดูด้านซ้ายนะ คือถูกต้องนะ เลือก แอล อี ดี on นะครับ จะเป็น แอล อี ดี เจ็ดสี ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ก็นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่ถูกต้องกัน ปิดอันนี้ก่อน โอ้เสียเลย แปะผิด น่าจะเป็นทั้งล็อตอะทรงเนี้ย คือน่าจะเป็นทั้งล็อตอะ เออ ปิดก่อน ก็เป็นในส่วนของ บลูทูธ นะครับไว้เสียบกับ พี ซี หรือโน้ตบุ๊ก อันนี้ก็จะเป็นแบตในตัวนะ แบตในตัว ชาร์จแบตให้เต็มนะครับ ตอนแรกเสียบชาร์จเนี่ยมันจะเป็นสี สีน้ำเงิน เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ลบทิ้งนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม ดี พี ไอ นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ที่ปรับ speed อ่ะ มันก็จะมีสาม step เร็ว กลาง ช้า นี่ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังในการแบบ back แล้วก็ไปข้างหน้าอะไรเงี้ย เออ แต่ที่เท่ๆก็คือ มันเป็นน็อตเลยอ่ะ มันดูแข็งแรงมากนะฮะ ดูแข็งแรง ดูแข็งแรงเลยแหละ ข้างในคาดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ก้อนนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะ ยังไม่ได้แกะดู เอาไว้แบตเสื่อมก่อนแล้วค่อยซื้อของดีๆมาใส่ น่าจะใช้งานได้ยาว ส่วนลูกบิดนี้ ไอ้ตรงหมุนนี้นะฮะ นุ่ม แล้วเป็นยางด้วยนะ นี่ ยางแบบหนึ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 บนะ ส่วนผิวสัมผัสการคลิกเมาส์ ฟังเสียง นุ่มนะ นุ่มนุ่ม ออกแรงกดได้ ออกแรงกดน้อย อ่า นุ่มระยะ โอเคเลย สำหรับราคานี้นะ เดี๋ยวขึ้นหน้า Shopee ไว้ให้ดูนะฮะ ว่าราคาเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเมาส์ไร้สาย เกมมิ่ง แบบราคาประหยัดนะ จริงๆแล้วก็ซื้อมาทำอย่างอื่นแหละ เออ แต่มันเห็นมันสวยดี แต่ชอบสีชมพูนี่แหละ มันกลืนกลมกลืนมาก อาจจะสีดำ มันดูตัดกับสีเทาไปหน่อยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็รีวิวของใช้งานซื้อมาใช้งานเองนะฮะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะครับ ก็เอามาแชร์ต่อว่ามันโอเค มันดีอ่ะ เออ มันเลย เลยคำว่าโอเคไปอ่ะ เออ มันดี โอเคฮะ แล้วมานี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ว่าจะหาอะไรมารีวิวช่วงไม่ได้ไปออกทริปเลยนะครับ เพราะโควิด แล้วก็น้ำมันแพงนะฮะ ก็เลยจบนะครับ ในการออกทริปไปก่อน ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ตะลอนไปกัน